สวัสดีครับ ทีมงานอีสานมักม่วนครับผมวันนี้มาจูดบั้งไฟโบกไงครับผมนี่นะครับเบิ้ง ไฟโบกไงครับผม สุดยอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ้งน้ำกันนะครับผมว่าสิเป็นยังไงนะครับผม อ่านะครับถอดแล้วนะครับผม
คืออ่อนเนาะคือหลวง
ถอดถอด
เจ้าเฮ็ดออกกันนี่เดียวแหละ
เออรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะจนวนจนวนมีหรอบ่จนวนนั่น
ปิดบ้านฮีผู้สาว
ว้า โอ้ยเอาแต่สิว่าสิว่าไป เป็นยังไงนะครับ เอาใส่หลอด เอาสิเป็นยังไง
สายไฟอยู่ใส่
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบังหน่อยก่อน
ของใหญ่นะครับอันนี้
ก็ไม่เบียกไฟผมเห็นไฟมาจุดเด่นนะก่อน
เออ
โบกกันไงบุเอานี่บ่ได้เอานาฬิกามานำบ่ เอาเบิ่งซื่อก็ได้ไป
จุดได้
เอา
ไปมันคือไม่พลาดลงขึ้นลงได้ ไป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 ลองต้องนี่ไป
เก็บตองเก็บตอง
เอาลวดเดี๋ยวลวดมาต้องเลยมาใส่งานอยู่
โอ้ยทรมาน
แล่นเข้าบ้าน
ระวังเด้องูตอดมึงเด้อ
คือบ่หันมาตั้งปีหรอ
โอ้ยไปอยู่ด้วย
เอาเอาเพียงเพียงเลยป่ะ นี่เดี๋ยวใส่งานเนี่ยมันไปเดี๋ยวมันเพียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับมาเดี๋ยวจับจับกันรวดเลย
ทรมานนี่ เบิ่งไฟถอดโบกไงนะครับผม อาทีมงานอีสานหกมวล
เอาฟางมาเนี่ยฟางมากูเนี่ย
ท่านขอมาเราจัดให้นะครับ
มัดเออมัดมัดไปเลย
ถอดโบก อันนี้ถอดโบกอ่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองนิ้วครึ่งครับ อันนี้ สองนิ้วครึ่ง
ยังแห้งโพดเอียงขึ้นเรื่อยนะ
เอาจอดเบิ้งก่อนจอดเบิ้งก่อนจอดเบิ้งก่อน
เอียงมาเลยเอา
คือเอียงเดี๋ยววะจุดนี้เอียงไปหน่อยครับมันสิไปก็ไปดอก
ลงมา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 กูบอกลงมาตะลุงกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอียงเอียงหน่อยบ่เป็นหยังดอก จุดจุดชมไป
เอาเอาคือมันแหละมันเดี๋ยวไปหุ่นกันไม่หุ่น
ไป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 
มัน
บ่นี่มันมัดตัวนี้ มันกันตัวนี้
เอาได้ไปเช่าที่ไป
บ่นี่มันมัดตัวนี้เออเออช่วงนี้
โอ้ยบ่ได้เศร้าง่ายดอกไฟโบกกันเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม มีคนขอให้เฮ็ดหลายอยู่
เอาได้จูได้จูได้
บ่พอดอกเฮ็ดจุดโชว์ซื่อ มัดดีๆนะครับแต่งตัวให้ดีแต่งตัวให้งามนะครับผม
อีนี้เฮ็ดจังไดมันก็บ่ขึ้น
โอ้ยจังมันสิไปไหนอ่ะ
มึงสิเรียนใส่มึงเหรอบัวเด้
นั่นละมึงหาหม่องร่มดีๆว่ะ
พูดอย่างนี้เป็นดวงจันทร์เลย
จูดระโดดเลยนะจูดระโดดเลย
โอ้ยเอาหยาใส่ตูตูแล้ว
มันแห้งก็นั่นดิ เบื่อ
โอ้ยมันเจ้าสบับไปไกลแต่ว่า
เสียงรถไฟแล้วก็มาแห้งเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดโลดจุดโลด
ตัวนี้มันติดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปก่อนเดี๋ยวไปรอด
จุดไปโลดมันก็สิขึ้นนักว่าพุ่นดอก แบตกูสิเบิดนี่แม่กูสิบ่ได้อันนี้นะ
เอาเลยบ่เอาเลย
เอาจุด เดี๋ยวเบิ่งแสงคักๆล่ะมันครับมันมืดแล้ว
มันจะมาเหตุการณ์เมียมันยังไงเนี่ย เอาเลยมาเลยเล่นมาเลย
จุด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 
มามามาติดมาติด
บ่ทันติด โอ้ยแล่นอีหยังล่ะยะนี่
นั่นได้อีกแล้ว
โอ้ยมันดับ
หนวดตดอยู่ เป็ดเป็ดอยู่
โอ้ยไปถึงว่านี่คือไหน
นั่นละ
โอ้ยมันมันติดติดหน่อยเดียวนึงเมื่อกี้
ขึ้น ขึ้นไปแล้วกระโดดเลยตีลังกาลงมาโลด
โอ้ยข่อยแม่ข่อยไม่ต้องว่าข่อยก็บ่กล้าจูด้วยกันหรอกเว้ย
จูแล้วกระโดดโลด
ว่าตำบาด
แบบบางทีมันอุ้มหลูมันเป็นอย่างกูทำเนี่ย
สิอุ้มอุ้มลูกไปอย่างว่า
มันจูดแล้วนั่น จูดอุ้มลูกกลับไปอยู่เนี่ย
ตีตัวสันก็ห่วยเลย
กูก็ยอมมาเลยเนี่ย โอ้
ห่วย
ย
ลมแห้งแต่ว่า เอามือบังไว้ที่ล่ะ
บังบ่าวว่ามือหนึ่งเจ้าก็ไม่ วันนี้เว้ยวันนี้เว้ยโอ้ยโมซาย
เนี่ยเอาอีหลีไปไปไปเร็วเนี่ยมันมืดแล้วนั่นห่วยเดี๋ยวเร็ว
หัวแล้วหัวแล้วหัวแล้วไปยังทุกคน แกมันบ่จุ่ม
มันมืดแล้วโอ้ยเบิ่งจะแสงนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งแสงแล้วครับพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว บรรยากาศนะครับผมมืดแล้วครับจะทุ่มแล้วตอนนี้ มาจุดบั้งไฟเนาะ
เอามาเนี่ยเอาเบอร์
ยังเหรอทางผมเนี่ย
จานบดออกมาจานบด
มืดแล้ว
อันตราย
จุดรถจุดรถ
เอามันติดแล้วมันขึ้นไปโดด ดับคือเก่า
ติดแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ สมกับการรอคอยจริงๆ โอ้ โอ้ยอย่างว่า